สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้เฮ็ดหยังกินแลงน้อ
สิ กันไก่หรือขัวไก่แบบแห้งนะพ่อพี่น้อง
จ้า
ปีกไก่เอาปีกใหญ่ๆเลยมัน
อือหื
กันปีกไก่กันปีกไก่
อ ครับผมกันปีกไก่ ครับ กะเครื่องปรุงกับบ่มีหยังมากมายพี่น้องพริกแห้ง
พริกแห้ง ตะไคร้กระเทียมหอมแดง ใบมะกรูดแล้วก็สิมีต้นหอมผักชี
ครับผม
กะเพราบ้านเฮา
กะเพราพร้อมอืมให้มันเพิ่มความหอม
เออเครื่องปรุงก็สิมีรสดีน้ำปลาชูรสซอสน้ำมันหอยธรรมดา
ครับผม
น้ำเปล่า
ครับ
เราสิตำเครื่องเอาเองเด้อ
ครับ เฮ็ดคล้ายๆไก่ใต้น้ำนะพี่น้องเนาะ
เออคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้คั่วเอาบ่ได้อันนั้นอบ
อืม ครับผม
กันไก่แบบคั่ว
กันไก่
คั่วกันไก่แบบ
กันปีกมัน
กันปีกมัน
อืม ใส่ ตะไคร้หอมกระเทียมลงไปเลยมาแม่
เดี๋ยวใส่ตะไคร้ให้มันแหลกก่อน
อ๋อ
ให้มันเมินใส่ทีหลัง
ครับผม
ใส่เกลือลงไปนะใส่ทีหลัง
อืม
ใส่เกลือเพื่อให้มันตำแหลกง่าย
ครับ
บางคนเขาเจ้าก็ใส่ชูรสเนาะแต่เขาใส่เกลือ
อืม ครับผม
ก็ตำแหลกพอบุบๆนะพี่น้องบ่แหลก
อืมตำพอบุบๆเลยพี่น้อง ส่วนเนื้อไก่นี่เฮาเป็นปีกมันว่ามื้อนี้แม่
เอาเป็นปีกเลยมั้ย
ครับผม กะเพรากะเพราบ้านพี่น้องเก็บมาหอม อืม
ไปเก็บก็แต่หน่อยว่า
ครับผม
เอามาพัดอันนั้นบ่เบิด
อืม
จงไว้
ครับผม ผัดกะเพราเมื่อคืนผัดกะเพราเนื้อย่างแซ่บเลยผัดกะเพราเนื้อกับไข่ดาว
เมื่อคืนแต่หน่อยกินข้าวเด็กนะ
อืม
แดงดีค่ะมันบ่เอาเกลือใส่มันก็แหลกเร็วกว่าพริกแห้ง
ครับผม
หอมกระเทียมลงไป
หอมกระเทียมลงไปพี่น้องโขลก อืม
โอ้
อืมโฟงโฟงโฟง
<laughs> โป้ง ค่อยๆตำ เรียบร้อย ตำส่วนนี้ก็พอแล้วพี่น้อง
อืมตำซับนี่พ่อพี่น้อง
ก็จะนำไปคั่ว น้ำหยอดนิดนึง
ครับผม
เราสิคั่วพริกแกงเฮาก่อนพี่น้องเฮาสิบ่ใส่น้ำมันเฮาสิคั่วเอาอย่างเดียว
อืม
เป็นบ่พี่น้องจับด้าน มอง
น้ำหยอดลงไปหรือเปล่าเนี่ย หอมพวกตะไคร้เนาะ
หอมคั่วให้มัน
ครับ
หอมกันพี่น้อง
อืม
เอาไก่ลงไปคั่ว ใส่ไก่เลย
เอาไก่ลงไปเลยพี่น้อง
จ้ะ
อืมใส่เนื้อไก่ลงไปเลย อือหือให้มันเข้าเนื้อแม่นบ่แม่
แม่น ใส่เครื่องปรุงจ้ะ
ครับผม
ซอสหอยเลยพี่น้อง
อืม
ซอสปรุงรส
ตาเหลือง
รสดี ชูรส
ชูรส
เดี๋ยวเราคั่วไก่มันหอมเราก่อนเราจังหยอดน้ำ
อือหือหอม
หอม ค่อยๆหยอดหยอดน้ำไปเรื่อยๆ
หยอดน้ำค่อยๆหยอดน้ำลงไป บ่เห็นใหม่แม่นบ่แม่
อืม ตุ๋นไว้จนน้ำมันบก
อืมเดี๋ยวเราตุ๋นไว้จนน้ำมันบกพี่น้อง
อืม
ใบมะกรูดลงไปเลย
ใบมะกรูดลงไปเลย
อืมฉีกก่อนเด้อพี่น้อง
คั่ว คั่วให้มันเข้ากับอัน
อืม ใส่น้ำอีกบ่คุณแม่
ใส่อีกอยู่สิใส่น่ะสิคั่วให้มันเข้ากันแล้วก็
อืม ครับผม
ปิดไว้ก็จั่งสิ
อืม
น้ำบกจนแห้งก็จั่งสิมา
ครับผม ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแม่นบ่
อืม แล้วก็สิเติมน้ำ
อืม เติมน้ำหลายปานใด
เพราะมันท่วมไก่นะพี่น้อง
อืมเพราะมันท่วมไก่ แล้วเราสิตุ๋นไว้ให้มันจนแห้งน่ะ
ตุ๋นไว้จนแห้ง
อืม
คั่วไว้จนแห้ง เพราะว่าปีกเรามันปีกใหญ่
อืม
ใส่น้ำจังเลย
อือหือหอมหอมหอม
ตุนไว้ก่อน
ครับผม ผักยังใส่ที่หลังบ่
ผักใส่ตอนสิปรุง
โอ้ครับผม อ่ะ ตุ๋นไปก่อนปลาหมอมาปิดไปครับ
ปิดกัน
อือหือน่ากินมากๆพี่น้อง อือหือ
โอ้ย
โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด
ปิดไว้เดี๋ยวน้ำบกเขาจะสิมาปรุงเครื่องง่ายๆ
ง่ายๆครับผมครับโอเคเดี๋ยวจะมาเมืองกันนะโอ้โห
พี่น้องเอาอันนี้เป็นน้ำบกแล้วล่ะ ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง
ใส่ผักลงไปเลยครับ แม่ซิมมึงหรอบ่
ซิมเดี๋ยวขัวนี่กัน
อืมคั่วแบบแห้งๆมาแม่
เอิ้น กันปีกไก่บ้านแม่มะลิเอิ้น
อื มกันกันกันคั่วก็ได้กันก็ดี
เออ
แล้วแต่สิเอิ้น
อันนี้เอออันนี้คือเอิ้นกันบ้านเขา
สมุนไพรเต็มๆเลยพี่น้อง
หอมผักชี
อืม
กะเพรา
หอมหอม
นี่มันจะแห้งเรียบร้อยถ้าตุ๋นจนมันแห้งคั่วจนมันแห้งพี่น้อง
อืมคั่วจนมันแห้ง อบไว้จนมันแห้ง สุกเรียบร้อย เพราะว่ามันเป็นไก่พันธุ์เนาะแม่เนาะ
อืมเนี่ยแตะน้ำมันก็พี่น้องชิมเลย
อือหือ ได้แล้ว ชิมมั้ง เป็นไง
อืมนัว
จวดอือหือ
ปิดไฟเลย
ปิดไฟตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง
หอมกะเพรา
เดี๋ยวยังไปกินข้าวน้ำกันนะ
นี่ตักใส่นี่ให้พี่น้อง
ครับผม โอ้โห
กันปีกไก่
ครับ
คั่วปีกไก่เหรอพี่น้อง
อืม น่ากินน่ากินพี่น้องกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือกินกับข้าวเหนียว จำบะจำบะ
นี่ มาเฮ็ดตอนใหญ่ๆโอ้เลย
อืม คนละชิ้นคนละชิ้นเลยดิ
โอเค
สุดยอดครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันมา
สวัสดีครับ มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วเฮามากิน
หมุนติวติวเลย
น้ำกัน อ่าน่าแซ่บๆน้ำกัน
โตญี่ปุ่นพอยังไงหมุนติวติวเลยนะ
โอ้ย เป็นไง
จับแถะเลยจับเลยอืม
เนื้อไก่โอ้
จังมัน
ขนมปัง
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
นั่นเห็นดี อืม อือหือ
นัวบ่
ว้าว
อืมนัว
นัวนัวเขาเนื้อเขาหนัง แซ่บครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดใส่กระทะไฟฟ้าก็ได้เด้อ อืมอืม
อืม
อืม เครื่องปรุงสุดยอดเลยใส่กะเพราลงไปหอมหอม
ใบกะเพราอันผักชีเนาะ หอม
เครื่องเทศมันน่ะ
หอม หอมตะไคร้ อืม
สุดยอดนะครับ แซ่บเหมือนกัน อื้อหือ เนี่ยไก่โคตรนุ่มมาก เอาบอลยิงข้าวเหนียว เออ
<laughs>
ข้าวเย็นเนี่ยเลยว่า แซ่บคือเก่าน่ะ
อืม
นุ่มเนาะ ข้างในมันนุ่มเนาะ
อืม
เนื้อหวานนุ่มๆพี่น้อง ครับ
อื้อหือ
ส่วนอื่นของไก่ก็เฮ็ดได้คือกัน
โครงไก่ก็คือแบบ
อืมโครงไก่สับได้ดี
อืม
แซ่บเติม ใส่กะเพราเพิ่มความหอม
อืม
อืม
ไก่บ้านไก่มันก็เฮ็ดได้
ไก่บ้านนี่แซ่บครับ
ไก่อันนี้มันก็สุกไวนะพี่น้อง หอม
อื้อหือ
แซ่บแซ่บ
กะให้ไก่ไต่น้ำมันโดนนะพี่น้อง
อืม หัวเลย
เป็นที่กับ เวิร์กคือกัน
กันเอาเลยหัวเลย
อืมอืมกว่าเลย ตำเครื่องมันถึงถึงไงพี่น้อง
อืม
แซ่บคือกัน
เลยเลยลูกอืมตักเอาเลย
อืมชิ้นโต
มันเหมือนกินไม่ได้แซ่บอ่ะนะ
ลูกข้าวเหนียวคำยังไง หมูทอด
อือหือ
ข้างนอกมันสิหอมเครื่องเทศเนื้อข้างในสินุ่ม
หนังมันแซ่บ
หนังมันแซ่บ
ขอแรงพี่น้องขอแรง
สองทุ่มกว่า
พักมือ หอม
กระดาษ
เข้มข้น
เป็นในกระดาษนี่ ได้ปอกกระเพรา
หอม กะเพราหวานพี่น้อง
อื้อหือ
แซ่บครับ สูตรทอดปู เนื้อขาวบะนุ่ม
อืม มันหวาน
แฮนรุดบ่ได้นะพี่น้องเลยบ่ปากบ่เว้า
แช่
สุดยอดพี่น้องแซ่บขนาด เตาไฟฟ้าก็เฮ็ดได้ กระทะไฟฟ้าง่าย
กระทะไฟฟ้าเฮ็ดได้พี่น้องมันสุกเร็วนะ
แต่เฮ็ดไก่ใต้น้ำคือสิได้กินเนาะ โดนเติบอยู่
โดนเปลี่ยนน้ำสองสามรอบ
อันนี้ข้าวเดียว
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด จานหนึ่งกระมุนเดียว
ได้ไปลูกไปเอาในหนู ได้เบิด
มันเขาจะเป็นผลพี่น้อง สองทุ่มกว่าอืม
สองทุ่มกว่าแล้ว นะ
ถ้ามันได้กินสามทุ่มมันเนี่ยแต่หน่อย
อืม อยู่สองตายายยังกินตะเวนเอ้ยยังกินดึก
เอาไหมบอล น้ำ
เอ้าเฮ็ดออกนั่น
ญี่ปุ่นแห้งสุดยอด
อยู่ผมกินกี่โมง
หกโมง
อ่ะหา
ห้าโมง
ห้าโมง สี่โมงอีกก็เฮ็ดแนวกินละ
จะ พ่อตัวไป
บ่ายสาม
ถาม ปูว่าออกจากโรงพยาบาลไหมน่ะ
มื้อสิมา เฮ็ดบ่ายสาม
ว่า
กำลังกินข้าว
ข้อยเฮ็ด
แรงนั่นน่ะ
นึ่งข้าวข้อยนึ่งซอย
อืม โอ้
นึ่ง
หนึ่งเขาบ่ายสาม
คั่วเออ คั่วปลาพอดีแล้วห้าโมง
โอ้พวกปลา
ปิ้งมันหลายครับ ข้อยเป็นคนรับส่งเนาะ ส่งให้ตัว
อืม
วันไหนมันต้องแปนมา
ครับ
บ่สู้แล้วแม่ต่อรถมาให้เนาะ เนาะมันบ่มามามาวัน
ฮะ ก็หรอ
เขาหอมมาวัน บ้านสิบ่เบิดพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ยามนั้นให้มันยังกบมาส่งก็ได้ ทำแล้วมา
เออ
เฮ้ย
ก็ว่าแบบนั้น
ไปหันละไม่ไปกี่หรอก
ก็ไว้เฮียนปูย่างจังเอามา
อืม
สิขี่ไปสิขี่ได้
ที่บ้านเขาบ่ได้ลูกจอดไว้หา
อืม หายแท้ เนาะ
เขาไม่สูหรอกหาเรื่อง
หายคักๆ
เขายกมาแล้ว
แซ่บ ทุกเที่ยเคยเฮ็ดแต่ไก่บ้านนะพี่น้องแต่เป็นสิลอง
นิ่มดีเลย
อืมอันนี้นุ่ม
หนังมันหลาย
อืม
อืมแซ่บน้ำหนังมันเนาะ เนาะ เอาใส่น้ำท่วมก็พอดีเนาะพูดถึงหานาทีแล้วมันพูดบุกๆเข้าเลย สุกพอดี
อื้อหือ แซ่บมาก ง่ายๆพี่น้องก็มาให้กินเบิ่งรับรองแซ่บ
กินได้เบิดครอบครัว
อืม อื้อหือ แซ่บๆเหมือนกันนะแม่นะ
จ้า
ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิกวนบาทอิ่มเลยบ่บัด อืมสุดยอดครับ
สวัสดีจ้า